สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองอ่าวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเด็กๆอ่าวันนี้ก็มาพบกับคุณครูจ้อยกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง นกน้อยเริงร่านะคะเด็กๆในสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะคะอ่าเด็กๆคะวันนี้คุณครูจ้อยก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในเพลงนกเขาขันนะคะอ่ะเราไปกันเลยค่ะ
นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู
อ้าวเด็กๆคะวันนี้คุณครูจ้อยก็จะพาเด็กๆมาเรียนเสริมประสบการณ์ในเรื่องรูปร่างลักษณะของนกนะคะ อ่ะเด็กๆคะเห็นรูปภาพนกไหมคะ คุณครูจะบอกนะคะว่ารูปร่างลักษณะของนกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นกก็จะมีสองปีกเด็กๆเห็นไหมคะ ปีกจะมีสองข้างเอาไว้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆ เอาไว้บินนะคะ แล้วก็จะมีปากที่แหลมคม เอาไว้หาอาหารแล้วไว้จิก หากินนะคะ แล้วก็จะมีขน ต่อไปก็จะมีสองขานะคะนก นกจะมีสองขา แล้วก็บินได้ แล้วก็มีหาง เด็กๆเห็นรูปไหมคะ นี่คือลักษณะและรูปร่างของนก วันนี้คุณครูจ้อยก็พาเด็กๆมารู้จักนกกันแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักรูปร่างของนกว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เด็กๆจำด้วยนะคะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูจ้อย ก็จบการเรียนการสอนเสริมประสบการณ์เพียงแต่เท่านี้ และต่อไปคุณครูก็จ้อยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันไปกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูจ้อยก็จะเป็นใบงานนะคะเออใบงานก็คืออ่าคุณครูจะให้เด็กวาดภาพตามจินตนาการภาพนกตามจินตนาการ หรือจะจะมีภาพนกอยู่หัวมุมไหมคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูจะให้เด็กวาดตามจินตนาการของตัวเองลงในใบงานนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครู แล้วก็ถ่ายคลิปให้คุณครูด้วยดูด้วยนะคะวันนี้คุณครูจ้อยก็สอนจบเพียงแต่เท่านี้นะคะ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ